ขอบทางคือแนวริมของทางเดินรถนะครับไหล่ทางก็พื้นที่ต่อจาก ขอบทางออกไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับเป็นทาง รถโรงเรียนก็คือต้องให้รถในวงเวียนไปก่อนนะครับ รถนะครับ เมื่อเรายังไม่เข้าวงเวียนเนี่ย นะครับ ก็ต้องให้รถในวงเวียนไปก่อน ผ่านออกไปก่อนนะครับ
นะคะเอานั่งตัวตรง เอาปรบมือให้ครูแจมหน่อยปรบมือ ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปรบมือแล้วนะคะเราก็จะมาทำความรู้จักกันนะคะด้านหลังชื่ออะไรคะ เหมือนจะข้ามถนนเราปรบมือเลยสิหากอยู่ อย่าลายก็ต้องอดใจทนอย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกทุกคนจงระวัง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุงตุงมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุงตุงมง มองต้องอยู่ข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน หากอยู่จะลายก็ต้องอดใจทนอย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกทุกคนจงระวัง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุงตุงมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุงตุงมงมองต้องดู ข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน หากอยู่ จะลายก็ต้องอดใจทนอย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกทุกคนจงระวัง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุงตุงมงผู้ใดเห็นออกมาข้างหน้าเด้อมงแซะมงแซะแซะมงตะลุงตุงมงกูจะเห็นแล้วมือมองต้องดู ข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน หากอยู่จะลายก็ต้องอดใจทนอย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกทุกคนจงระ มงแซะมงแซะแซะมงตะลุงตุงมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุงตุงมงแอปเปิลแอปเปิลมะละกอมะละกอมะละกอตบมือลูกแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม อีกรอบอีกรอบ แอปเปิลแอปเปิลมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มส้มแอปเปิลมะละกอ ขอบคุณค่ะ
จะปล่อยรถทำไงครับหมุนมือเอามือมาข้างหน้า